นะครับที่จะทำได้
นี่ครับ ดูตลับเมตรของช่างนะครับ แล้วก็มีตัววัดระดับน้ำด้วย
ต้อง professional ท่าน <laughs> ที่จะทำได้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ระดับน้ำของช่างเก่งจะตรงเป๊ะไหมครับ
สาวพี่ปูก็รู้
ต้องมาดูเล่นที่มือตา
โอ้นี่พี่อุตส่าห์พี่ว่าพี่ซื้ออันนี้นะมาติดอันจังซี่เนี่ยมันเอาเขาอันยังติดแต่ว่ามันมีพี่
นะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักท่านนะครับวันนี้รายการ Mr.
คืออันดับแรกก็อยากดูคู่มือก่อนนะครับเข้ามา
PK Review นะครับ พาทุกท่าน
วิธีการติดตั้ง
มาติดตั้งทีวีให้กับลูกค้าซึ่งเป็นพี่ที่ทำงานด้วยกันกับผมนะครับ วันนี้ก็ช่างเก่งจะแสดงฝีมือให้ดูอีกแล้วนะครับ
วันนี้อลังการนะครับวันนี้ ผมจะเปิดโรงหนังนะครับนี่ต่อไปนี้ครับ
<laughs> สองคนโอบยังไม่ได้เลย
อาจจะมีอยู่ ปอมแปมการ์เด้นนะครับที่อากาศอำนวยนะครับเนี่ยจอแบบนี้นะครับเพื่อเอาไว้ร้องคาราโอเกะนะครับผม
<laughs> เฮ้ยเราไม่ใช้เราใช้เป็นโปรเจคเตอร์ 120 นิ้ว
โปรเจคเตอร์เลยเหรอโอ้โหโปรเจคเตอร์ก็ได้เพราะว่าอยู่วัด
ของเรา 120 นิ้วเลยของเราไม่เอา 75
คลาสสิก กลางทุ่ง
นี่ครับก็คือเป็นทีวีนะครับ Hisense นะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้อ่านนะครับผมตัวนี้ก็คือว่า
75 นิ้วนะครับ เป็นซีรีส์ของ A6 นะครับ
จะให้ความรู้นะครับ
เป็นซีรีส์ของ A6
มีสาระนะครับนี่ก็คือว่านี้รุ่นนี้ผมยังไม่ได้แกะกล่องนะครับนี่ก็คือเปิดซิงเลยนะครับนี่ มันจะมี ถ้าเรามีกล่องไอ้ทูหรือว่ากล่องที่ว่าเราต่อเน็ตที่บ้านนะครับมันจะมีกล่องที่ว่าให้เปิดทีวีได้เหมือนมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับกับคอมเครื่องหนึ่งเลย
แต่พี่ไปดูนะรีโมทมันใช้ระบบเสียง
มันจะมี ครับ
สั่งระบบเสียง
เดี๋ยวจะให้นายดูฟัง
ได้หมดได้หมด
ก็คือภาพระดับ 4K ครับ UHD ระดับ 4K นะฮะ
เอาเฝ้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 ามันคำ
YouTube ครับ
<laughs> เฝ้าเฝ้า
แค่นั้นปิดก่อนวะ
เฝ้า
ล่ามไหนสิปีด
เอา เจอซีซั่นต่อไปนะครับเดี๋ยวติดเสร็จแล้วก็
ช่างทำเลยครับช่างไม่ต้องพูดครับ <laughs> ช่างทำไปเลย
เอากับมาไทยเขาเบิ่งว่ามันเล่นอีหยังได้แน่เห็นบ่นี่ในหน้าจอมันนี่
เดี๋ยวค่อยรีวิวในซีซั่นตอนที่ติดตั้งเสร็จ
ต้องมีสาระสิ คนเดียว
ครับหลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ลองเสียบกล้องนี่เบื้องก่อนก็ได้เอาไปตั้งเป็นโซฟานะเขาร้องข้างล่างก่อนเดี๋ยวผมสิยิงขานี่ไปให้ เนี่ยลองเปิดให้เรื่อยแล้วเบิ่งก่อนดูว่ามันออกบัวแบบใดหรือใช้ระบบใดนะ สายมันห้อยอยู่นี่
นี่คือจอทีวีที่แกะออกมานะครับของ
มาตั้งที่บ่ได้
Hisense นะครับ ขนาด 74 นิ้วนะครับ นี่ตอนนี้ช่างเรากำลัง ทำการ เจาะนะครับผนังเพื่อเราจะทำการยึดตัวแผงข้างหลัง นะครับ ตัวนี้เป็นแผงเก่าที่เอาตัวเก่าออกนะครับตัวนั้นน่าจะประมาณสัก40 นิ้วหรือ35 นิ้ว32 นิ้วนะครับประมาณนี้ ก็เอาตัวเก่าออกแล้วก็จะเอาตัวใหม่มาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวตอนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าเดี๋ยวมาดูว่ารุ่นนี้ทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราแกะออกจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันแถมมานะครับ ในส่วนนี้ก็ช่างเก่งก็กำลังเจาะนะครับกำลังเจาะเพื่อจะใช้ขายึดตัวนี้นะครับ ก็เราได้ทำการ mark อะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ข้างบน 5 ตัวนะครับ ข้างล่าง 5 ตัวเป็น 10 ตัวนะครับ ในเรื่องของการยึดเพราะเขาก็จะแถมในตัว ระดับน้ำมาให้เพื่อจะให้เรา เจาะแล้วก็ยึดให้มันอยู่ ในตัวระดับน้ำนะครับ ตามช่างเขานะครับ โอเค เรามาทำการทดสอบทีวีกันก่อนนะครับ รีโมทที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็ มี Input เผื่อเราจะใช้ สาย VGA สายHDMI หรือว่าสายอะไรเชื่อมต่อนะครับ เราก็เลือกจากตรงนี้ โอเคครับเปิดเครื่อง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ มาเรียบร้อยนะครับ ยี่ห้อ Hisense นะครับ ขึ้นมาเป็น Google TV ก็คือรุ่นนี้นะครับ เป็น Smart TV มาโดยที่เราไม่ต้องไปใช้กล่องนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เมื่อมันขึ้นมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนข้างบนเมนูด้านบนนะครับ เดี๋ยวนะ หรือไม่ก็เข้ามาที่ตั้งค่าด้านล่างตรงนี้นะครับ ตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เครือข่ายอินเทอร์เน็ตตัวนี้ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเลือกว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวไหนนะครับ อันนี้เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่เราจะ เชื่อมเป็น 5G ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโหมดที่ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราแสดงประมวลผลในเรื่องของสีภาพให้คนที่เอามาติดตั้งเห็นนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน ในกรณีนี้เรามาเชื่อมต่อนะครับ5G นะครับ ถ้าในกรณี 5G เราก็เลือก 5G แล้วก็ไปทำการใส่รหัสนะครับ โดยการคลิกปุ่มที่โอเค1ครั้งนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมา
ร่วงนะครับกำแพงก็แตก
แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ
โอ้ยสิกำแพงแตกบ่เฮ้ย
แล้วก็เราได้ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราเลื่อนเป็นเลือกเป็น 2.4 นะครับ
เฮ็ดให้เขากำแพงแตกได้บ่
ตัวนี้นะครับเป็น 2.4 2.4 เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้น IP ให้นะครับ แล้วก็มีพวกMAC นะครับ นี่ครับ มันจะบอกสัญญาณอะไรทุกอย่างให้นะครับ อันนี้คือเราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็กดออกไป ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์ Input นะครับInput จากตัวรีโมทนะ อุปกรณ์ Input มันก็จะมีตัว TV AirPlay HDMI 1 HDMI 2 HDMI 3 AV นะครับ ส่วน
ถ้าไอ้รถใหญ่น่ะนะ
ตัวทีวีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัว
เออเอียงไป ล้างทุกมื้อนี่มันก็ลองเครื่องทุกมื้อที่เราไปเฮ็ดแล้วก็ไปงาน
ตัว สาย 3+3 หรือเปล่านะครับ AirPlay นี่ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนะครับ ส่วนตัว VGA นี่น่าจะ อ๋อตัวนี้ทีวีโอเค ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็น VGA นะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อ โดยใช้ ระบบอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ก็เราก็มาเลือกเลยว่าเราจะดูอะไร มี Netflix ครับ ด้านล่าง เห็นไหมมี Netflix มี YouTube นะครับ มี Prime Video นะครับ YouTube มี
เข้า Google ได้บ่
เขาเรียกว่าเข้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ
บอกเบิดแน่
กล้องอะไรทุกอย่างใช้ได้นะ ก็นี่ครับ
กล้องวงจรปิดก็ได้ครับ
นี่ครับ
ถ้าจะติดนะครับจะมาติดให้
ได้หมดนะ นี่ครับ ก็จะมี ศูนย์สื่อนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเนาะ
ไปซ้ำโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเหมือนที่กู
เออ
นี่ครับ
ไอโฟนพุ่นละฮะ
ไอโฟน
เดี๋ยวเรามาดู
ไอ้พิมพ์ได้เบิดทุกอย่างเลยฮะ
หมอลำดนตรีสดแน่นๆนะครับ
แต่มันบ่มีแป้นพิมพ์มือซื้อครับ
เรามาดูเรามาฟังเสียงเพลงดู
พิมพ์กับพิมพ์ไม่ได้รีโมทอะไร
เรามาฟังเสียงดูนะครับ
รับบทบาทการแสดงโดยคุณศิริลักษณ์เสียงทองครับ
ตรงนี้ชุด
รับจากขอนแก่นเมืองมันเกี่ยวว่านาจะพูดจุดคำจิตถาวัฒนศิลป์
ฟัง
โฮมเธียเตอร์ตัวมีหลาย
30นี่ก็เหลือแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ภาพสดดีแค่บ่เนาะ
ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อทีวีอะไรทุกอย่างทดสอบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งนะครับ การติดตั้งต้องทำยังไงบ้างครับช่าง
ก็มีอะไรหลายอย่างครับจิปาถะนะครับ
ขอดูตลับเมตรหน่อยครับ
ตลับเมตรผมก็ใช้ตัวนี้วัดเอานะครับแต่ว่าผมมีระดับน้ำนะตัวหนึ่ง
ขอมี ตลับเมตรของช่างนะครับดู
ก็คือต้อง professional เท่านั้นนะครับที่จะทำได้
นี่ครับ ดูตลับเมตรของช่างนะครับ แล้วก็มีตัววัดระดับน้ำด้วย
ต้อง professional เท่านั้น <laughs> ที่จะทำได้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ระดับน้ำของช่างเก่งจะตรงเป๊ะไหมครับ ต้องมาดูกัน
ก็อยู่ที่คนจะขันน็อตล็อกนะครับตัวนี้ก็เราต้องจับระดับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะครับ
สำหรับพวกเราใส่เราจะไม่ใส่พุกที่ว่าพลาสติกที่แถมมานะครับ ก็คือว่า ทีวีเครื่องใหญ่ขนาดนี้มันจะรับน้ำหนักไม่อยู่นะครับ บางทีถ้าเป็นบ้านแบบทำใหม่แบบนี้มันก็จะน่าจะได้อยู่ครับ แต่ ถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าอาจจะมันจะเป็นบล็อกอิฐบล็อกแบบ มันจะโป่งกลาง
ไปเถอะ
แต่อันนี้ก็มันจะเป็นอิฐมอนเบาครับ ตัวนี้ก็
คือพูดง่ายๆว่า
คือจะอยู่แน่นกว่า
ถ้าเป็นพุกพลาสติกเนี่ยคือยังไงก็ไม่อยู่เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ
ใช่ครับ อันนี้คือผมใส่พุกเหล็กเลยนะครับนี่ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
<laughs> ห้ามลอกเลียนแบบ
<laughs>
เอาละครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตั้งเองก็ลองดูจากช่างเก่งติดตั้งดูก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเองนะครับ
ฮะ
เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ
อะไรนะ เอาสร้างหรือสิงว่าสั้นหรือเอาหยัง
สร้างก็ได้ครับ
ได้หมดครับพี่ตี
ได้เบิร์ดครับ
เราเอาได้เบิร์ด
คันสิงมันสิได้กินหน่อยครับเอาสร้างกันครับพนะ
พวกผม
<laughs> 2 ขวดได้สร้าง3 ขวดพะเนาะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นมาใส่เลย มันยากครับวางอันนี้อะไร
โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับดูนะครับ ผลงานครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเก็บเครื่องกล้องมาเพื่อนนะ
บายช่างเก่งอีกแล้วครับบายช่างเก่งอีกแล้ว
โอ้แต่ละเกียรติ
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
ไม่ใช่อลังการ
ระดับน้ำไปวัดดู
พูดระดับน้ำ
ก็กลับไปวัดทำไมบอกว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ขันน็อตล็อกยังเข้าไปวัด
เดี๋ยว
อยากแล้วเพิ่นอยากวัดกับวัด
เดี๋ยวก็วัด
นี่นะครับ
ไปดู
กับวัดเอาก็พอดีป้ายว่าสนายมาตัววัดให้จากปูขึ้นมาพอดีนั่งเบิ่ง
ระดับน้ำนี่ครับ ตรงกลางเป๊ะนะครับตรงกลางเป๊ะ
มันต่ำกว่านี้บ่ได้เลยครับมันต่ำกว่านี้เขานั่งเบิ่งเนี่ยมันสิ
เออ
ถ้าไม่มีระดับน้ำนี่ไม่ใช่ช่างนะครับ <laughs> โอเคนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เราก็ทำการ
อันนี้ใส่ตรงนี้
ทดสอบทีวีไปแล้วหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดตั้ง
เดี๋ยวทีวี
ทีวีเอาเข้าไปไว้ในหัน
เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้
เอาของมาไว้แอนข้างในให้พี่
นะครับ
เอากล้องไปพร้อมเลยพี่ปู
ตัวล็อกเราสามารถที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับแล้ว
เอากล้องไปวางไว้ที่
เสาร์อาทิตย์ให้เราต่อ
แต่ว่าเราจะเลื่อนไปทางไหนนะครับ
แล้วมีใส่เมื่อไหร่ผมก็ใส่ให้ก็ได้บ่ยากครับ
โอเค อันนี้เป็นทีวีเครื่องเก่า
เอาเปิดเสียงให้ ลูกสาวพี่ปูเบิ่งดูเป็นยังไง
เล่นดีมุตา
ฟังเสียง
โอ้นี่พี่อุตส่าห์พี่ว่าพี่จะซื้อ
นะ
โอ้ยน่า
อันนี้นะมาติดอันจังซี่เนี่ยมันเอาเขาอันยังติดแต่ว่ามันมีพี่ซื้อฉาก
บอก
อันนี้มันต้องมีตัวฉากพี่
โอ้ยากแต่มันบ่ตรงนี่ก็
ฉากมีอยู่
มันต้องมีเอาถ้ามีก็เอามาเลยมาเจาะครั้งเดียวนี่
แม่นบ่
มาจ่อเลยมีแนวจ่ออยู่ครับ
เอาฉากมาเลย
นี่
ที่ใส่มาอีหยังแน่เอามาเลย
นี่มันติดจังได
นั่นแหละ
เอามาเลยเอาเลย
ก็มีพุกดีได้ก็พุกเหล็กก็มาพอดีเดี๋ยวก็เอาใส่เลย
วางไว้หันหลังผมจ่อให้
นี่ครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.